รีวิวเอาใจสายซิ่งต้องบอกก่อนของแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ เป็น Honda Jazz GE ปี สองพันเก้า หนึ่งจุดห้า S นะครับ สวยใสมากๆเลย เกียร์ออโต้ รถสีดำนะฮะ แม็กสีไทเทเนียม Volk Racing โช้ค strut ปรับเกลียว เกวัดรอบด้านในวางเรียงเป็นตับเลยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่หาอยู่บอกเลยว่าคุ้มราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง กระจก rare item มากๆ ด้านในก็จะมีจอ touch screen ของ Pioneer แล้วก็พวงมาลัย Nardi สามก้าน ตัวนี้ค้ำหลังนะฮะ หรือที่เขาเรียกกันว่าค้ำ X ก็จะมีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ แล้วก็จะมีท่อซิ่งนะฮะ เสียงเพราะเสียงนุ่มไม่หนวกหูด้วย รถไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะครับ ใส่แค่ปลายท่อเฉยๆนะฮะ ตอนนี้ร้านเชียร์ของเราก็มีโปรโมชั่นวิ่งจากไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้า และในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เราก็มีบริการวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ โปรโมชั่นต้องบอกว่าเยอะมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพบกับผมแมนเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน CheerAuto เช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะผมมีรถยนต์เข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะตัวนี้นะฮะแจ๊สนะครับ จี อี ตัวนี้ต้องบอกก่อนของแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้สวยใสมากๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะรถไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะครับใส่แค่ปลายท่อเฉยๆนะฮะอ่ะตัวนี้นะฮะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็น Honda Jazz นะครับปี สองพันเก้า นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับเกียร์ออโต้รถสีดำนะฮะตัวนี้มาพร้อมของแต่งมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับเป็นแม็กสีไทเทเนียม Volk Racing โช้ค strut ปรับเกลียวนะครับแล้วก็เกวัดรอบนะฮะด้านในเพื่อนๆจะเห็นเลยวางเรียงเป็นตับเลยนะฮะวันนี้เช่นเคยนะฮะผมมารีวิวเอาใจสายซิ่งนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่หาอยู่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวนี้ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอย่าพาชมเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะฮะอ่าตัวนี้ต้องบอกกันเลยกระจกนี่ฮะ rare item มากๆนะครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกซิ่งนะฮะอ่าใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆสวยมากๆอ่าแล้วก็โช้คเนี่ยเราสามารถปรับยกขึ้นยกลงได้นะฮะตัวนี้เป็น strut ปรับเกลียวนะฮะแล้วก็แม็กต้องบอกว่าเป็นแม็กสีที่ยอดนิยมมากๆนะฮะเดี๋ยวเราชมภายในต่อนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ นี่นะฮะเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงนะฮะโอ้โหเข้ากันมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีหน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนของ Pioneer นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Nardi นะฮะสามก้านเป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับผมบอกเลยว่ารถแบบนี้จอดไม่นานจริงๆนะครับมาแป๊บเดียวจริงๆนะฮะหารถเข้าร้านไม่ทันขายจริงๆนะฮะอ่า ก็ในระหว่างนี้นะฮะชมก่อนเลยนะครับภายในห้องโดยสารนะฮะแล้วก็ผมขออนุญาตนะครับแจ้งโปรโมชั่นของร้าน CheerAuto นิดนึงนะฮะตอนนี้ร้านเชียร์ของเรานะครับก็มีวิ่งจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าและในกรณีที่รถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับเราก็มีบริการนะครับวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะฮะซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆโอเคงั้นเดี๋ยวพาชมตรงนี้ต่อนะฮะ นี่นะครับโอ้โหเป็นไงครับตัวนี้เขาเรียกว่าค้ำหลังนะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่าค้ำ X ตัวนี้มันไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆมันใช้งานได้จริงๆนะครับมันเสริมระบบ safety เสริมความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับจริงๆนะฮะในกรณีที่แบบว่ารถเกิดอุบัติเหตุมันสามารถค้ำให้ตัวถังเนี่ยไม่บี้ง่ายนะครับเพื่อนๆสวยด้วยและมีประโยชน์ด้วยนะฮะที่สำคัญไม่ผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์สองจุดซ้ายขวานะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าท่อซิ่งนะฮะแต่เครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้แต่งเติมนะฮะใส่แค่ปลายท่อเฉยๆนะครับเสียงเพราะเสียงนุ่มมากๆนะครับไม่หนวกหูด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ นี่นะฮะเบาะหนังสีดำแบบนี้รักษาง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆโปรโมชั่นตอนนี้ของร้านเราอ่ะต้องบอกว่าเยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมในห้องเครื่องยนต์ต่อกันเลยนะครับโอเคนี่นะครับอ่านี่นะครับภายในสวยๆเลยนะครับซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆรวมถึงคันหน้าด้วยนะครับรถสวยเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงนี่ก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานติดมาจากป้ายแดงเลยนะครับเราจะสังเกตได้นะฮะอันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับเพื่อนๆก็จะมีแผ่นมอกนะครับ อ่าสติกเกอร์นะครับพวกนี้นะฮะ ก็คือมันจะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงานนะฮะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าแจ๊สเนี่ย Honda เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ i VTEC นะฮะ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของแจ๊สเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรนะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากชมรถคันจริงนะครับก็มาชมที่ร้านได้นะครับร้านของเรานะครับจะอยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางแคนะครับขาออกไปบางบัวทองร้านเราเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับเพื่อนๆหรือจะติดต่อทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับและในช่อง YouTube เราก็มีนะฮะหรือจะติดต่อสายตรงหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญผมขอฝาก Honda Jazz คันนี้ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ